อ่ะซีพูดถึงที่ไปที่มางานอ่าในครั้งนี้นิดนึง
งานแฟนมีตครั้งนี้ค่ะ
งานนี้คือเราถือโอกาสฮะวันเกิดเราก็อยากจัด Birthday Meeting ถือว่าเป็นการจัด อารมณ์เหมือน meeting ย่อมๆของผมฮะเพื่อแบบขอบคุณแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของเราครับผมก็ตั้งใจอยากจะทำโชว์ให้มันออกมาดีให้แฟนคลับ ชอบมากที่สุดเนาะใช่
ทุ่มงบไปแค่ไหน
ทุ่มงบไปแค่ไหน ถามพี่ออฟครับ
ระดับหนึ่งครับ
<laughs> นิดนึงฮะนิดนึงฮะนี่มีต้นมะพร้าวจริงอยู่ด้วยนะฮะนี่มะพร้าว เพิ่งสั่งมา <laughs>
พร้อมถึงไหนแล้วคะอีกไม่กี่นาทีก็จะ
พร้อมถึงไหนฮะโห ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นตื่นเต้นเราได้ run through แต่มีเวลา run เยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ดีทุกครั้งเพราะว่าปกติมีคนแบบมีเพื่อนๆมีคนอยู่หนึ่งข้างแต่ตอนนี้แบบเงาๆฮะรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้มีพี่ออฟกับพี่ ยืนอยู่ข้างๆฮะไม่ค่อยเหงาฮะ
มีอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆไหมคะ
ความพิเศษเหรอน่าจะเป็นบทเพลงใหม่สามเพลงที่ผมเอามาร้องโดยที่ยังไม่ได้ไปร้องที่ไหนครับผมแล้วก็ ส่วนใหญ่เราคือก็ตั้งใจทำขอบคุณแฟนคลับแหละเอออยากให้แฟนคลับมีความสุขยิ้มได้ไปกับเราแล้วก็อยากให้เขาแบบ happy ไปกับเราแล้วก็เหมือนส่งกำลังใจให้กันแบบเป็นกำลังใจต่อวันต่อวันได้อะไรเงี้ยใช่
ต่อ อ่ะสามเพลงที่ว่านี่คือมีเตรียมไว้เตรียมปล่อยให้ฟังหลังจาก
เป็น cover ครับก็เดี๋ยวรอดูถ้าแบบมีใครอยากฟังหรือแฟนคลับอยากฟังก็จะเอามาปล่อยครับผม
แล้วเพลงตัวเองยังไม่เสร็จไม่เสร็จหรือว่า
ได้ ยังเลยพี่เดี๋ยวรอรอก่อนอันนี้ต้องใช้เวลาฮะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันแบบอยากทำออกมาแบบดีที่สุดใช่แล้วช่วงนี้ก็แบบมีงานงานเข้ามาเยอะฮะก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยเพราะว่างานเยอะเพราะทุกคนจริงๆใช่
งานนี้มีเต้น
พักก่อนนะ <laughs> เฮ้ยแต่เต้นสนุกนะสนุกนะเราไป วาย อาร์ ยู Meeting ใช่ไหมการเต้น เรารู้สึกสนุกกับการเต้นมากแล้วรู้สึกแบบอยากเรียนเพิ่มหรือว่ามีโอกาสอะไรที่ ถ้ามีโอกาสอาจจะมี มีเดี่ยวถ้ายังมีแฟนคลับแบบเยอะขึ้นอยู่เรื่อยๆเราก็อยากจะจัดอาจจะมีเต้นอยู่ตอนนั้นครับผมแต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะฮะ
แล้วนอกจากเพลงแล้วมีอะไรพิเศษกว่านี้อีกไหม
นอกจากเพลงมีอะไรพิเศษผมว่าแฟนคลับอาจจะมีอะไรพิเศษผมไหม <laughs> อย่าเซอร์ไพรส์ผมนะไม่ไม่ร้องไห้นะ ฮะ
เรากลัวโดนแฟนคลับเซอร์ไพรส์มากกว่า
ใช่ใช่กลัวโดนแฟนคลับเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าปกติทุกปีแฟนคลับเขาจะมีเซอร์ไพรส์เมื่อกี้แบบยับถามไม่มีเสียงสูงเลยแปลว่าต้องมีอะไรแน่ๆความพิเศษปีนี้ก็สำหรับผมน่าจะเป็นครอบครัวมาดูด้วยฮะก็เอาหลานทารามาดูด้วยพี่สาว ใช่ก็คงแบบ น่าจะเป็นความแบบ เออว่ะครั้งแรกแบบครอบครัวเราได้มาดูแบบ ความสำเร็จหนึ่งแบบอาจจะถือว่าไม่มากแต่ก็ถือว่านิดนึงเพราะว่าปกติเขาก็แบบคอยสนับสนุนอยู่เป็นแบบเบื้องหลังไม่ได้แบบว่ามาช่วยอะไรขนาดนั้นแบบ ให้คำปรึกษาเวลาที่เราแบบมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ก็ตื่นเต้น ใช่แต่ให้พ่อแม่นั่งบนครับจะได้มองไม่เห็นเขา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ถูกถ้าผมร้องเพลงผิดหรือว่าทำอะไรผิดนะฮะแปลว่าผมเขินพ่อแม่ฮะ แม่แม่พ่อไม่มาพ่อทำงาน ครับ
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆที่อีกนิดเดียวจะได้เจอกันแล้วค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับผมก็งานนี้ตั้งใจขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เสพมีความสุขไปกับเราแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกวันเลยไม่ใช่แค่วันนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ ได้ครับ
อ่า